อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยอด
ยอดอีทีครับ
อี ที
ปตททองทวีครับ
ปตททองทวี
ครับ
ยังไม่ได้ใช้ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะแต่ซ้อมอยู่ที่นี่ซ้อมที่นี่กี่ไฟต์แล้วน้อง
ยังครับ ครับ สามปีแล้วมั้งครับ
สามปีแล้วเหรอแต่ว่าแต่ว่ามาบางทีก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง
ครับ ซ้อมสามปีแล้ว ครับ
แล้วแต่ว่ามีรายการ
ครับ
แล้วก็จะขึ้นมานี่
ใช่ครับ เก็บตัวประมาณ ประมาณสิบห้า ประมาณสองอาทิตย์ครับ ขึ้นมาซ้อมนี่ครับ
อ๋อ
ก็ทำร่างกายอยู่บ้าน
อ่าอ่าอ่า
ทำทำมาเรื่อยๆแล้วก็
ก็คือสองสัปดาห์สุดท้ายก่อนชก
ครับ
จะมานี่แหละ
ครับ
แต่คือไม่ได้อยู่ตลอด
ไม่ครับ ไม่ได้อยู่ตลอด
อืมบ้านจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่าจะอยู่ร้อยเอ็ดจะซ้อมอยู่ที่กับอาจารย์
สมนึกต้นโศกครับ ค่ายเพชรสมนึกครับ
อ่า อ่าอาจารย์ที่เคยมาเดินอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าอ่ามีรายการใครครับ
ใช่ครับใช่ครับ มีวันที่สองครับ
อืมช่องเจ็ดสีป่ะ
ต่อย ใช่ครับ ช่องเจ็ดสี
วันที่สองมกราคมหกห้าช่องเจ็ดสีเจอกับ
แปดแสนเล็กครับ
โอ้โห <laughs> ชื่อเขาต้องมาก่อนเราสิ
ใช่ครับ
อ่าแต่เราประเภทไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมอยู่แล้วเนาะ
ไม่ครับไม่ครับ
เราอะ
ไม่ครับ
<laughs> เออดูเป็นไงบ้างเจอแปดแสนเล็ก
ก็ ก็ต้องระวังครับพี่เขาต้นๆเขาแรงจริงครับ
อืม
ครับ ต้นๆเขาหนักก็ต้องไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องระวังตัวเองครับ ต่อยเซฟๆไว้ก่อนครับ
อ่าฮะ อ่าแต่เราก็ประเภทก็ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ ไม่กลัว
วงใน
ก็คิดว่าน่าจะสู้ได้ครับวงในครับ
อืม ก็น่าจะไปโฟกัสที่ที่วงในมากกว่านะครับวงนอกดูใครหนักกว่าเรากับเขาหรือว่าไม่ปะทะดีกว่าหรือว่าก็ต้องโต้ลองเถียงดูก่อนเอาแล้วแต่จังหวะ
ใช่ครับ ก็มันแล้วแต่จังหวะครับ ครับ
แล้วแต่จังหวะของเกมแล้วแต่ช่องแล้วแต่โอกาสด้วยเนาะ
ครับ
เออเคยเจอใครกระดูกกระดูกแบบแปดแสนเล็กไหมหรือว่านี่กระดูก
นี่ก็น่าจะกระดูกที่สุดแล้วครับที่เจอมาใช่ครับ
เหรอใช่ไหมกำลังคิดอยู่เออเออแล้วใครบ้างที่เคยเจอแบบกระดูกแบบดีๆอ่ะ
ก็มีช่องเจ็ดไฟแรกครับ พี่ พี่ยุทธการนะครับ
อ่า
ยุทธการทอเทพสุทินครับ
พี่ยุทธการก็เป็นรุ่นพี่ที่ชื่อดีคนนึง
ใช่ครับ
แล้วมีใครอีกบ้าง
ก็ตอนเด็กๆก็เคยต่อยกับพวกเพชรวสร ลุงกิจเงี้ย เคยต่อยมาแล้วครับ
เพชรวสรพี่ของพี่อั๋นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็รุ่งกิจไหนเอ่ย
ลุงกิจ
รุ่งกิจ
ใช่ครับเนี่ยใช่ครับ
เนี่ยนะ อ่าอ่ารุ่งกิจเนี่ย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 
ใช่ครับ ลุงกิจเนี่ยครับ
<laughs> บอลรุ่งโรจน์เนี่ยอ่าอ่าอ่าแล้วก็ไฟล์นี้ก็ถือว่าเป็นไฟล์ที่มาวัดชั้นกับพี่เขาอีกคนหนึ่งที่ที่ชื่อดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เขาซ้อม พี เค เลยนะเอาแต่เราก็ซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้า
ครับ ใช่ครับ
มีอะไรที่ต้องระวังมากนอกจากช่วงต้นๆที่เขาแรงเหลือเกิน
ก็ ก็ต้องระวังหมัดเขานะครับ หมัดแล้วก็ศอกเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม เออแต่ดูว่าอาวุธที่จะกินก็น่าจะกินที่วงใน
ใช่ครับ
มากกว่านะอันนี้เราแค่ประเมินกันเบื้องต้น
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบปอนด์ครับ
ร้อยสี่สิบปอนด์นี่ทำกี่โลครับ
ก็สามโลได้ สามโล สี่โลเนี่ยประมาณเนี้ย
ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับ
ปกติเราทำน้ำน้ำหนักที่กี่กิโลก่อนชก
ปกติก็เจ็ดโลได้ครับ
เฮ้ยเคยทำเจ็ดโลด้วยเหรอ
เคยทำทำครับเจ็ดโลเป็นเรื่องปกติครับ
แสดงว่า สามโลสำหรับเองเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ถ้าเองบอกว่าเจ็ดโลคือเรื่องปกติ
ครับ
เออแสดงว่าชกน้ำหนักนี่เองก็เสียเปรียบดิมันใหญ่ไปเปล่า
ก็มันก็พอดีครับต่อยกลางวันครับ มัน
อ่าต่อยกลางวันอย่าให้บีบ
ไม่ลดไม่ลดเยอะก็ดีเหมือนกันครับ
อย่าให้บีบมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยเองเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหกสิบเจ็ดโลได้ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
อ่าร้อยเอ็ดนี่อำเภออะไร
อำเภอเสลภูมิครับ
เสรภูมินะครับ ช่องเจ็ดสีชกไว้กี่ครั้งละ วันนั้นไปแทนไหม
ไปแทนครับ ไปล่าสุด
ที่ชนะอ่าเสือแบล็ก
ชนะเสือแบล็คครับ ครับ
นั่นครั้งแรกในชีวิต
ต่อยมาหลายครั้งแล้วครับ
กี่ครั้งแล้วช่องเจ็ดสี
<laughs> ช่องเจ็ดประมาณ หกครั้งเจ็ดครั้งได้ครับ
อ่าเจ็ดครั้งนี่ชนะเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่
<laughs> ชนะสองครับ
เฮ้ย
<laughs>
สถิติช่องเจ็ดสีเอง ชนะน้อยกว่าแพ้นะ
ชนะ ใช่ครับ ชนะสองครับ
<laughs> อ่าชนะสองแพ้ห้าโดยประมาณ
ครับ
อ่าฝากแฟนมวยหน่อยครับวันที่สองเจอกัน
ก็ วันที่สองนะครับพี่ผมต่อยกับพี่แปดแสนเล็กครับ
ครับ
ก็ จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ ผม วันนี้ซ้อมดีมากครับ ไฟต์นี้ตั้งใจมากครับผม
แพ้ชนะเรื่องของเกมกีฬา
ใช่ครับ
สนุกแน่นะ
ส สนุกแน่นอนครับผม
<laughs> ปล้ำกับใครบ้างอ่ะ
ก็มีพวกพี่ยอดเหล็กเพชรซุปเปอร์บอลเงี้ยครับ
อืม
พี่ลำน้ำมูลเล็ก อย่างเงี้ยครับ
อืม ก็มีทุกรสชาติอะ
ครับ
ทั้งฝีมือทั้งมวยแบบหนักๆใช่ไหมแล้วก็สู้บอลก็บ้าเหมือนกัน <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ